สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ แจ้งสองข่าว สิบเก้านาฬิกา สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ครับ ข่าวที่หนึ่งครับ วันนี้ สามสิบ พฤศจิกายน หกแปด สำนักงานกสทช สั่งค่ายมือถือไม่คิดค่าโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ให้คนหาดใหญ่ ช่วงน้ำท่วมนะครับ ผนึกทุกค่ายกู้คืนสัญญาณหาดใหญ่ได้แล้ว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดึงไทยคมยิง Wi-Fi ผ่านดาวเทียมเสริมระบบสื่อสาร เน้นจุดเปราะบางโรงพยาบาลศูนย์พักพิงผู้ประสบภัย นายไตรรัตน์วิริยะศิริกุลรองเลขาธิการรักษา การแทนเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกล่าวว่า สำนักงานกสทช.ได้สั่งการให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์ทุกค่าย ไม่คิดค่าบริการโทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ตและ Wi-Fi ให้กับประชาชนในหาดใหญ่ช่วงน้ำท่วม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน โดยที่ผ่านมาสำนักงานกสทช.ปักหลักอยู่ในพื้นที่หาดใหญ่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ร่วมกับผู้ให้บริการมือถือ เอ ไอ เอส True และ เอ็น ที และดึงไทยคมเข้ามาติดตั้งอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมในพื้นที่โรงพยาบาล รวมถึงศูนย์พักพิงผู้ประสบภัย ซึ่งเป็นพื้นที่เปราะบางจำนวน สอง โรงพยาบาลหลัก และ เก้า โรงพยาบาลสนาม เพื่อให้เจ้าหน้าที่ แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ด่านหน้าช่วยเหลือประชาชนได้ใช้อินเทอร์เน็ตในการสื่อสารและ ทำงานหลังจากสัญญาณสื่อสารในพื้นที่ไม่สามารถใช้งานได้เนื่องจากไฟฟ้าดับ นายไตรรัตน์กล่าวว่าวันนี้ ระบบสื่อสารในพื้นที่หาดใหญ่จะสามารถกลับมาใช้งานได้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ หลังจากไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเริ่มทยอยจ่ายไฟ อย่างไรก็ดียอมรับว่าสถานการณ์ภัยพิบัติในครั้งนี้ ถือเป็นบทเรียนครั้งสำคัญที่จะต้องมีการปรับ มาตรฐาน การทำโครงข่าย สถานีฐาน หรือ cell site ซึ่งต้องมีการปรับ โครงสร้างการติดตั้งเพิ่มเติม เพื่อให้การสื่อสารใช้งานได้ดีในสภาวะวิกฤต ข่าวที่สองครับ เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วม นะครับ และการฟื้นฟู ช่วงน้ำลดนะครับ วันนี้ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงสาธารณสุข รายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ แปด จังหวัด อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน แบ่งเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราช สิบ คน พัทลุง สี่ คน สงขลา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ตรัง สอง คน สตูล ห้า คน ปัตตานี เก้า คน ยะลา ห้า คน และนราธิวาส สี่ คน ส่วนตัวเลขผู้บาดเจ็บรวม หนึ่งร้อยสอง คน ตัวเลขผู้เสียชีวิตจังหวัดสงขลา มีข้อมูลเพิ่มเติมจากนายแพทย์ศักดา อันพาด รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขแถลง สถานการณ์ผู้เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเปิดเผยว่า ผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนแบ่งเป็นสองส่วนคือ ศพที่มาจากโรงพยาบาลหาดใหญ่ในช่วงที่รพ.หาดใหญ่มี ศพเก็บไว้ ตั้งแต่ตั้งต้นอยู่แล้วจำนวน ห้าสิบห้า ศพ และในช่วงน้ำท่วม ที่มีผู้เสียชีวิตจากโรคปกติอีก สิบเอ็ด คนทำให้ยอดผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมจริงๆเพียง หกสิบห้า คน ขณะนี้อยู่ระหว่างกระบวนการพิสูจน์หลักฐานว่าเสียชีวิตในช่วงน้ำท่วมและพิสูจน์อัตลักษณ์ ส่วนศูนย์ปฏิบัติการแก้ไข สถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยหรือว่าสปกชแถลงขอบคุณภาคประชาชนและมูลนิธิกระจกเงารวมถึงองค์กรอื่นๆที่ร่วมให้ข้อมูลและแลกเปลี่ยนแนวทางการฟื้นฟูและเยียวยาผู้ประสบอุทกภัย พร้อมแจ้งการระบายน้ำในจังหวัดสงขลาจะแห้งหมดภายใน สามถึงห้า วัน โดยการประปาส่วนภูมิภาค จ่ายน้ำได้ทั้งหมดไปแล้ว เมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะเร่งจ่ายไฟอีกร้อยละยี่สิบหรือ สองหมื่น หลังคาเรือนจาก เจ็ดหมื่น หลังคาเรือนให้เร็วที่สุด ส่วน Big Cleaning องค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาลเป็นผู้รับผิดชอบ ภาครัฐรับภารกิจเก็บขยะทิ้งด้านกระทรวงคมนาคมด้านกระทรวงคมนาคมเร่งขนย้ายและประสานเคลื่อนย้ายรถ ซึ่งได้จัดสถานที่รองรับการจอดเสียและ ชี้แจงกรณีการจัดหาถุงใส่ศพโดยกระทรวงสาธารณสุขและมีผู้บริจาค ทั้งหมดคือสองข่าวความเคลื่อนไหว เกี่ยวกับสถานการณ์อุทกภัยภาคใต้วันนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ